ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหมี ฆ่าหมี ฝันเห็นหมีฆ่าหมี แปลว่าอะไร ฝันเห็นหมี ฆ่าหมี ฝันเห็นหมีฆ่าหมีแปลว่า คนที่เป็นศัตรูของท่าน กำลังเดือดร้อน ท่านมีเกณฑ์จะถูกหวย หลังจากนี้ท่านจะมีความสุขมากขึ้น คนที่คิดร้ายท่านเนี่ย ตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนอยู่ ท่านน่ะชอบเอาสมองอ่ะไปคิดเรื่องของคนอื่น จนทำให้ตัวเองไม่มีความสุข ไม่ควรจะคิดเรื่องคนที่ตัวเองอ่ะไม่ชอบ คนที่ท่านน่ะไม่ชอบ ตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนอยู่ ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนชอบคิดมาก ทางฝ่ายนั้นก็เป็นคนชอบคิดมาก ท่านจะสมหวังในความรักที่รอคอย มีเกณฑ์ถูกหวย จะสมหวังในความรัก จะมีเพศตรงข้ามมาสารภาพรัก ท่านจะได้รับข่าวไม่ค่อยดี เช่น เจ้านายไม่สบาย คู่แข่งทางสายงานเจ๊ง คู่แข่งในสายงานขาดทุน เลขนำโชค 1 4 3 1 4 3 1 4 1 4 4 3 4 3 รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ